เมื่อกี้หนีไปไหนมาครับ
ปวด
<laughs>
เร่ง speed เดี๋ยวเงินออก สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่3ที่เกาหลีนะคะ อันนี้มื้อเช้าที่โรงแรม อาหารก็อร่อยดีค่ะ แต่ว่าน้อยไปหน่อย มีน้อยอย่าง เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวบอกอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์พลอยอเมทิสนะคะ จากที่โรงแรมเราก็ตรงมาที่นี่เลยค่ะ ที่แรกเป็นศูนย์พลอยอเมทิส
ไม่สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ เราจับสัมผัสก่อนถ่ายรูปก่อนได้เลย
รูปทำไมอ่ะ
รูปลงครับผมรูปตรงกลางพลอยครับตรงกลางพลอย
รูปเฉยๆเขาบอกว่ารูปแล้วจะรูปจะมีซับก็เลยรูป
ที่เราจับสัมผัสอยู่นี่แต่ละก้อนนี่ราคา
อ๋อ นี่จะโชว์วิธีการรูปแบบคนไทย
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำเราต้องทำตรงกลางนี้ก่อนแล้วก็แถมมาทีละ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เราก็ทำ
เดี๋ยวเงินออก ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากร้านพลอยแล้วนะคะ
นี้จะมีใส่ชุดฮันบกเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรอติดตาม
ค่ะ จากที่เมื่อกี้เราบอกออกมาจาก น้ำมันสนนะคะ เราบอกว่าเราจะไปโรงงานสาหร่าย แต่ว่าเรามา ไอ้นี่ก่อนค่ะ ร้านสมเกาหลีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปโรงงานสาหร่ายก่อน แต่ว่าร้านสมเกาหลีนี่ เพิ่งออกมาเมื่อกี้เขาไม่ให้ถ่ายนะคะข้างใน ก็เลยไม่ได้มีบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงงานสาหร่ายนะคะไปใส่ชุดฮันบกกัน เย้
อันนี้คือ อยู่ที่
โรงงานสาหร่ายค่ะ เตรียมมาใส่ชุดฮันบกกัน
ก็เลยนั่งทำผมเมื่อตะกี้ดูนั่งตรง ใช้ได้ใช้ได้ ดูข้างหลังนะฮะ จะทำผมแต่ไม่พกกิ๊บมา พามกิ๊บสีขาว <laughs> ไหนโบกมือเดินแบบนางสาวไทย ได้ยังจ๊ะชุด <laughs> เลือกไม่ได้เลย นี่น่ารักน่ารักเนี่ยดีได้ชุดแล้วนะโชว์ ได้ชุดแล้วอ่ะเปลี่ยน
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같
กำลังจะเดินไปไหนฮะ
เดินไปรถอ่ะ โดนสาหร่ายไปหลายพันเลย
โดนไปอีกแล้ว <laughs>
หลายพันเลยค่ะ
คนที่ได้ของฝากเราก็คงจะได้แต่สาหร่าย
สาหร่าย
<laughs> เพราะไม่ซื้ออะไรฝากแล้ว โดนสาหร่ายไปเป็นแสนวอนเลย แหนมกินเยอะป่ะออกกำลังกายหน่อยไป ไปเร็ว ออกกำลังกายหน่อย
เร่ง speed ตีไปแล้วมันเปื้อน มันเปื้อน เหงื่อเอาละรู้สึกดี คนที่กินมาเมื่อกี้ คือแล้วกันไป ที่ต่อไป
กินข้าวเที่ยง
ข้าวที่ยังค่ะ ข้ามเลยนะคะ
ถ้าผู้หญิงไทยนะ คนไทยให้100เล่มเกวียนใช่ไหมมันยา พิมพ์ให้เลยผู้หญิงเกาหลีให้300เดี๋ยวกลับมาเมาให้ฟัง story เยอะ story เยอะ <laughs> พี่ใจขั้นกว่าใช่ไหมคะ โอเค ใกล้ถึงแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวคุณลุงจอดรถตรงนี้มันเป็นเลนสวนกันเห็นไหมคะ ไม่มีที่จอดเลยนะคะ คุณลุงจอดจะต้องมีคนบีบแตรไล่ด่านอยู่เนาะนะคะ เดี๋ยวคุณลุงจอดแล้วรีบลงเลยนะคะ เอาเฉพาะของที่จำเป็นเอาเฉพาะของที่จำเป็นนะคะ
ใช่ตอนนี้เราก็มาฮงแดนะคะ
โรงแรมที่เรามาเที่ยวเมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะแต่ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนต่างกัน
เนาะ แต่ก็เริ่มมีคนมาเดินเที่ยวแล้วล่ะ ป้ายเขียวแล้ว
เราขึ้นฝั่งนี้เราขึ้นรถฝั่งนี้
เมื่อคืนเราก็ไปที่นี่นะครับผม
ใช่ที่เดียวกัน
เอาละครับบรรยากาศกลางวันกับกลางคืนเหมือนกันไหมครับคนก็เยอะนะครับผม
<laughs>
มีทางลงไปกินข้าวของเรานะคะ
อืม
นะ
อ้าวไม่เป็นไรฟังแล้วก็
มาเดี๋ยวอุ่นนั่งฝั่งนี้ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาแล้วนะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ
มันเป็นเริ่ม
เป็น ไก่พะโล้ค่ะ ไก่พะโล้แล้วก็จะมีซุป สาหร่ายกับข้าว แล้วก็มีกิมจิค่ะ กินด้วยกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระราชวังชองด็อกกุงนะคะ เป็นพระราชวังสุดท้ายของราชวงศ์โชซอนค่ะ เพราะว่ากษัตริย์ได้ทำการสละบัลลังก์ ค่ะ แค่นั้นนะ <laughs> ตามเข้ามาเลย
เดินเข้าไปดู
ค่ะ ข้างในก็จะแยกเป็นสัดส่วนนะคะ จะมีพระราชวังเป็นอะไรนะ ญี่ปุ่นนะคะ
เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แล้วเป็นสไตล์รัสเซียค่ะ แล้วก็จะมีโรงละครด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ
เมื่อกี้หนีไปไหนมาครับ <laughs>
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำมานะ <laughs> กำลังจะเดินไปที่ ที่ว่าการ สไตล์
โรมัน
รัสเซีย
รัสเซีย
<laughs> โอ้ย ทำไมคุณ
เข้าห้องน้ำทีสมองไหลไปกับส้วมเลยค่ะ
แหนมไม่ <laughs> ไม่ดู สคริปต์เลยนะ <laughs>
เข้า
เข้าไปถ่ายเขาหน่อยไป ถ่ายได้ ถ่ายได้ไปดิ พี่นั่นเขาบอกแล้วถ่ายได้ ไป พี่ถือหน่อย แหนมเข้าไป
ถ่ายกับคนนี้ดิพี่คนนี้
ในโซลทาวเวอร์ต้องไปอ่ะ ไม่ไปไม่ได้
ก็เสร็จจากที่นี่นะคะเราจะไปโซลทาวเวอร์กันต่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โซลทาวเวอร์
ไปผูกกุญแจกุ้งกิ้งกิ้ง <laughs>
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนเขาน้ำซานแล้วนะคะ เราจะไปโซลทาวเวอร์กันค่ะ แต่ว่าจะชมแค่แบบด้านล่างนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด เราจะเขาให้เวลาแค่50 นาที แล้วทีเนี้ย ตอนนี้เป็นอากาศเย็นไง มันก็จะเห็นแบบ
มันอากาศหนาว มันเป็นหมอก มันวิวมันก็จะไม่เห็นอะไรเขาก็ไม่คุ้มที่จะขึ้น
ใช่ มันก็เห็นเหมือนข้างล่างอะค่ะ
อือฮึ
มันก็เลยแบบดูไม่คุ้ม <laughs> เราก็เลยไม่ขึ้น แล้วก็จะไปดูที่คือเขาล็อกกุญแจกันนะ
โอเค ของกุญแจใครอะครับ
อาจจะไม่คล้องค่ะ อาจจะไปดูเฉยๆ
อ้าว ตายแล้ว <chuckles>
นะคะ ทางด้านหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นเอ็นโซทาวเวอร์ และด้านซ้ายมือนะคะ
ตรงนู้นนะฮะตรงที่คนเยอะๆ
จะเป็น คล้องกุญแจค่ะ มันลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยกับใครเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตลาดเมียงดงค่ะ นี่เป็นเส้นช้อปปิ้งทั้งสายเลย มีทั้งของกิน ของใช้ เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า มาดูกันค่ะ พี่บี
ตอนนี้เรามีอะไรที่อยากได้ไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่คนฝากซื้อ
มีแต่คนฝากซื้อ ได้มาแล้ว ผัดร้อนๆเลยร้อนๆเลย เป็นไงบ้างรสชาติ
ตอนนะคะ
ไม่เขาก็วางกินตรงนี้แหละ
หวานหวานเผ็ด
โอ้ยน้ำซุปมาด้วยถ้วยหนึ่ง เป็นไง
เหมือนน้ำข้าวมันไก่
น้ำมันไก่ แหนม เอาของกินอีกแล้วเหรอ <laughs> ไปแล้ว เป็นไงบ้าง
อร่อยดิ
อร่อยอะ แหนมทำอะไรแล้ว
ซื้อของ
ซื้อของกินแล้วเหรอ มันอันใหญ่ดี
ใช่แล้วนะ
<laughs> ร้อนๆเลย อร่อยไหม
แป้ง
เป็นไง
ข้างในเป็นโป่งๆแล้วก็หวานๆ
<laughs> ดุนนะ
มันก็โป่งบ้านเราเลย เดี๋ยวนะ
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากซื้ออะไร
ก็วันนี้สรุปว่า
น่าจะ
เดินนี่ เดิน เมียงดง ได้อะไรบ้าง
ของกินค่ะ
ได้แต่ของกินอย่างเดียว ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ต๊อกอร่อยกับขนมปลาค่ะ ไส้ชีสอร่อย สองอย่าง
<laughs> นี่เป็นย่านแฟชั่นนี่ก็มาซื้อของนะ
ของใช้เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเราไม่สนใจ
<laughs> เราไม่สนใจเรากินอย่างเดียว
เราไม่สนใจค่ะ ใช่ไปกลับกันไป
เฮ้ย เล่นคนอื่นเขาเดี๋ยวขึ้นมานอนนะ เร็วเขาไปหมดแล้ว
ไปเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหรออยู่เนี่ยรอนอนรออยู่เนี่ย
<laughs> นอนรอคือไป นอนรอนอนรอ
ไป นอนรออยู่เนี่ยไม่เสร็จสักที
รอวะ
ไป เที่ยวอะไรนะ
ไม่ลืมจ้ะ เช็คอีกที เช็คอีกที เช็คแบบรวดเร็ว <laughs>
อุ้ยลืมสบู่
มีไหม เอาไป เก็บเลย นี่ไงลืมจริง
ค่ะ ตอนนี้เราเป็นวันสุดท้ายนะคะ เรากำลังจะลงไปกินอาหารเช้ากัน คูปอง
อาหารเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่อาหารเมื่อวานเลย
หาเงินไปทำอะไร กินยาคูเกาหลี สาวยาคู นับเหรียญแล้วนะฮะวันสุดท้าย <laughs> วันสุดท้ายเริ่มนับเหรียญละ เงินหมดเหรอ
กินไหมคอชีเค้กเดี๋ยวซื้อให้ เอา อันนี้
<laughs>
เขาเจาะ เขาเจาะตรงตูด
นั่นแหละเขากินตรงตูด โอ้ลมมาทีเดียวหนาวเลย กินหมด
ที่สวนสมุนไพรฮองเกนามูนะคะ เป็นที่แรกของวันนี้
บังคับเข้า
ใช่
<laughs> ต้องเข้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากร้านสมุนไพรฮอกเกนามูนะคะ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่เอาท์เล็ท ฮุนไดเอาท์เล็ทค่ะ ในขณะนั้น มันมีเวลาเหลือ น้องช่างภาพก็จะเอารูปมาขายเราค่ะ เป็นธรรมเนียมของทัวร์เกาหลี เนี่ยค่ะ ก็ได้มา นะคะ หนึ่ง
4 ลูก ลูกละ 20,000 วอน
สาม แล้วก็สี่
นะครับ
รูปละ20,000 วอนค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ600ค่ะ ถ้าเรท30นะ ประมาณ600
อันนี้คือเลือกไม่หมดแล้ว
เลือกมาที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาไม่แต่งหน้าให้เราเลย
<laughs> หน้าอ้วน
<laughs> คือแบบคิดว่าโอ๊ยเกาหลีมันคงจะแบบว่าถ่ายรูปมาคงแบบว่าวิ้งวิ้งแบบแต่งแบบฟรุ้งฟริ้งให้เราแบบ เก็บอะไรให้ออกมาแบบหน้าสดมากเลยค่ะ กล้องเรายังสวยกว่าเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจเอาแค่นี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่เอาเลยค่ะ
ฮัลโหล ปึ๊บ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ฮุนไดเอาท์เล็ทแล้วนะคะ
ได้แผนที่มาแล้ว ไหนชม เราจะไปดูอะไรก่อนดี ไปดูรองเท้าดีกว่ารองเท้าเขาว่าถูก ไปขึ้นฝั่งนู้นไหม นู่นนู่นนู่น โดนมาแล้วได้มาแล้ว1ถุงนะจ๊ะ ซื้ออะไรมา
รองเท้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นวิวแม่น้ำฮันนะคะ
ได้ไหม
Hyundai Premium Outlets has prepared fire safety and first aid equipment for emergency situations.
วันนี้แหนมควักตังค์อีกแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น
ซื้อของ
ซื้อของกิน <laughs> ซื้อของกินแล้วนะต้องเหนียงนะ <laughs>
ผลไม้นะ
อ่ะ ได้
โอ้ไม้ละ1,500นึกว่าไม้ละพันอุ้ยตังใครอ่ะ
อ้าว นี่ครับพี่คนนี้
Thank you <laughs> Thank you
เมื่อกี้พอดีว่ากล้องถ่ายอยู่ใช่ไหม
น่ากลัว
ถ้ากล้องไม่ถ่ายนี่เข้ากระเป๋า
นี่อุ้ยควันเห็นควันไหม
อ้าวไหนว่าเอา2ไม้ ไอ้3ไม้
ได้ยินว่า1,000แต่ว่าเขาเห็นหยิบตัง3,000ว่ามันไม้ละ 1,500ใช่ไหม
อ๋อ โอเค อ่ะ เหนียวไหม
ผีป่า
เหมือน
อ๋อ
หือกล้วยไหม
ไม่ถึงกล้วยอร่อยกว่า
<laughs>
ค่ะ ตอนนี้เราก็รอรถนะคะ รอเวลาที่จะไปละลายเงินวอนนะคะ
แต่จริงๆเงินวอนเราอะละลายไปนานแล้วนะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราไปรูดบัตรเอาค่ะ
<laughs> ละลาย
เพราะว่าตอนนี้เรานั่งกินเนี่ยค่ะ จนหมดแล้ว รอคนครบ รอเวลา มันเป็นที่ช็อป มันเป็นที่ช้อปปิ้งไง เราไม่ค่อยจะซื้อของหรอก เราเน้นกินอย่างเดียว
ใช่
ใช่ไหม ถ้าเป็นที่กินอาจจะช้าหน่อยค่ะ <laughs> แต่ถ้าเป็น
ถ้าเป็นที่กินเป็นที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่จะช้าหน่อย
เราจะขึ้นรถช้ากว่าเขาเลย
แต่ถ้าเป็นซื้อของเนี่ยค่ะ เราไม่ค่อยซื้อไง เราก็จะมา
เรา
รอ มารอ
เราจะมานั่งรอเร็วกว่าคนอื่นเขาเลย
ก่อน <laughs> ใช่ เราไม่เน้นซื้อค่ะ เราเน้นถ่ายรูปกับกินอย่างเดียวนะคะ
ใช่
แต่ว่ากินก็กินไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะ กินแค่อันเนี้ยอย่างเดียว เพราะว่าเมื่อเช้าเรากินข้าวจากโรงแรมมาเยอะเนาะ
แต่แอบหยิบอะไรเข้ามา
กินแบบ แอบหยิบไข่ต้มมา <laughs> กลัวหิวระหว่างทางค่ะ แอบหยิบไข่ต้มมา เพราะว่า
ไม่น้อยด้วยนะ
มันรีบอ่ะ
กี่ฟอง
คือจะกินอยู่แล้ว คือหยิบมาจะกินแต่ว่ามันรีบไงคะ เวลาต้องไปเก็บกระเป๋าอีก ก็เลยเอาใส่เสื้อ กระเป๋าเสื้อกันหนาวมา3 ฟอง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราไปละลายเงินวอนต่อ แล้วก็จะเข้าสนามบินเลย เพราะว่าวันนี้เรากลับแล้ววันสุดท้าย
ถึงไทยสักกี่โมงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะโอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ละลายเงินวอน ตอนนี้เราก็ถึงร้านข้าวอาหารกลางวันแล้วนะคะ เป็นมื้อสุดท้ายนะคะ
ข้าวยำ
ข้าวยำ
เรียกว่าอะไรข้าวยำอ่ะ บิมบิมบับ
เอ๊ะระวังร้อนนะ
อ่ะฮะ อันนี้คือถ้วยข้าวแล้วใช่ไหม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ